กระทงใบตองแบบที่ 11 แบบกลีบผีเสื้อ วันนี้เราจะมาทำถาดใบตองนะคะ โดยใช้กลีบผีเสื้อ ก็เริ่มต้นเราก็ตัดใบตองมาความยาวก็ ประมาณ 7 นิ้วนะคะ ความกว้างก็ประมาณ 1 นิ้วครึ่ง เราจะทำกลีบ ผีเสื้อแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เป็นถาดใบตองนะคะ เพื่อไว้ใช้ใส่ของหวานขนม หรือว่าผลไม้นะคะ หรือว่าจะเอาไปดัดแปลงเป็นกระทงก็ได้นะคะ เริ่มต้นด้วยเราก็พับครึ่งนะคะ แล้วก็พับมุมลงมาให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ พับทั้งสองด้านนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยม แล้วเราก็พับครึ่งนะคะ พับครึ่งสามเหลี่ยมเมื่อกี้ค่ะ ก็จะได้ใบตองลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เราก็ตวัดปลาย พับขึ้นมาให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ดึงตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ให้ทบมาข้างบนนะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็พับครึ่งลงมาให้เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ตวัดพับขึ้นนะคะ ก็จะได้ใบตอง ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็คลี่ใบตองออกนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ดันสามเหลี่ยม แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วนางช่วยนะคะ ก็บีบให้มันเป็นกลีบขึ้นมา แล้วก็ ดันให้ไป อยู่ตรงกลางนะคะ กลีบก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะทำ อีกหนึ่งกลีบนะคะ ให้ดูเผื่อว่าใครที่ยัง ทำไม่ทันนะคะ จะได้ทำไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นนะคะ พับครึ่งใบตองนะคะ แล้วก็พับให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ทั้งสองมุม แล้วก็พับครึ่งสามเหลี่ยม ก็จะได้ใบตองลักษณะนี้ แล้วก็ตวัดพับขึ้นให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ตวัดพับครึ่งให้เป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ก็คือพับสามเหลี่ยม แล้วก็พับครึ่งทบขึ้นมาข้างบน ก็จะได้ลักษณะนี้ แล้วทีนี้เราก็คลี่ใบตองออกนะคะ ก็จะมีสามเหลี่ยมตรงกลางใช่ไหมคะ ก็ใช้นิ้วชี้ดันขึ้นมา แล้วมันก็จะเป็นกลีบเองนะคะ ให้เราใช้มือค่อยๆกรีดนะคะ กรีดให้มันเป็นกลีบ ค่ะ แล้วก็พับขึ้นในลักษณะนี้ก็จะได้เป็น กลีบผีเสื้อนะคะ ทีนี้เราก็จะนำมาเย็บติดกัน มันแตกก็ไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยๆทำ ดึงให้มันกลับมาเป็นทรงก็ได้นะคะ คือก่อนที่จะเย็บเนี่ยให้เราสังเกตว่าด้านข้างหน้าเนี่ยนะคะ มันก็จะมีช่องใช่ไหมคะ 2ช่อง แล้วพอเราพลิกข้างหลังมา มันก็จะมีสองอันเหมือนกันนะคะ เป็นเหมือนรูป W อะค่ะ เราก็นำ ทั้งสองด้านเนี้ยมาสอดเข้า มันก็จะเข้ากันพอดีนะคะ ก็ค่อยๆเสียบ ค่ะ ก็พอเสียบเข้าแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะนำไปเย็บ ใช้ด้ายเย็บติดนะคะ ก็จะมีที่ทำไว้บ้างแล้วนะคะ พับไว้บ้างแล้ว ก็นำมาต่อกันแล้วก็เย็บนะคะ ก็ต่อเหมือนที่บอกเมื่อกี้ค่ะ มันก็จะมีช่องว่าง คือถ้าทำได้ เต็มพื้นที่นะคะ มันก็จะสวยนะคะ กลีบมันก็จะบานออกด้านข้างอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะเหมือน ผีเสื้อนะคะ เราก็จะเย็บ แล้วก็จะพับให้มัน ได้ความกว้างตามที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำเป็นถาดใส่ผลไม้ผักผลไม้นะคะ สำหรับใบตอง ถ้าใบตองแห้งก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่า งานใบตองมันก็ต้องมีอยู่แล้วที่ใบตองจะเหี่ยว แล้วก็ค่อยแช่น้ำนะคะ เดี๋ยวใบตองของเรามันก็จะสดชื่นเหมือนเดิม ค่ะ แล้วก็เย็บไปนะคะ จริงๆก็นำไป กลีบผีเสื้อนี้นะคะ ก็นำไปตกแต่งเหมือนเป็นพานบายศรีหรือว่า ตกแต่ง กระทงก็ได้นะคะ คือมันสามารถดัดแปลงได้ แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พับ กลีบแล้วก็นำมาเย็บติดไปเรื่อยๆจน ครบจำนวนที่เราต้องการที่จะทำ เป็นถาดนะคะ ค่ะ เมื่อ เย็บไปเรื่อยๆก็จะได้ เป็นวงกลมเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ นำมาเย็บติดให้มัน ครบนะคะ คือปลายใบตองมันเหี่ยวก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเรานำไปแช่น้ำ มันก็จะกลับมาสดชื่นเหมือนเดิมนะคะ คือว่าการเย็บกระทงใบตองเนี่ยมันต้องเจอกับปัญหาของกระทงเหี่ยวอยู่แล้วนะคะ ก็เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะเราก็ จะ ตัด ใบตองอะค่ะให้เป็นวงกลมนะคะเอามาแปะแล้วก็เย็บติดอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะ นำไปใช้ ก็ตัดใบตองเป็นวงกลมนะคะมาวางแปะทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะ แล้วก็เย็บติดนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถาดกระทงใบตองของเรานะคะ โดยใช้กลีบผีเสื้อนะคะในการทำก็วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ